จะยื่นวีซ่าเชงเก้นเป็นประเภทท่องเที่ยว ควรจะมีเงินในบัญชีขั้นต่ำเท่าไหร่ คนจะถามมาตลอดเลยนะคะ เรื่องนี้ ถ้าเอากว้างๆก่อนนะคะ เอาแบบไปเที่ยวแบบเราว่าไม่เกิน 10 วันประมาณนี้ก็ไม่ควรจะต่ำกว่า 50,000 แต่ถ้าคุณมี 100,000 up ขึ้นไป การพิจารณาวีซ่าท่องเที่ยวก็อาจจะง่ายขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ดูประกอบหลายอย่างนะคะ เช่น ถ้าสมมุติว่าคนที่เขามีหน้าที่การงานประจำมีหนังสือรับรองเงินเดือนจากบริษัท มีหนังสือรับรองการทำงานจากบริษัท พวกนี้บางคนอ่ะเขามีเงินในบัญชีประมาณ 2-3 หมื่น บางคนยังผ่านเลยนะคะ คือบางทีอ่ะถ้าเงินน้อยแต่หน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคง สถานทูตก็อาจจะพิจารณาให้ผ่านได้ แต่ถ้าสมมุติว่าคนไปหลายวัน สมมติว่าไปเที่ยวแบบเป็นเดือนเลย ให้คิดง่ายๆค่ะ ลองเอาประมาณ 100 ยูโรคูณจำนวนวันที่จะไป เช่น สมมุติไป 10 วันก็เอา 100 ยูโรคูณ 10 วันเข้าไป อันนั้นเป็นตัวเงินที่คุณควรจะมีอย่างน้อยในบัญชี หลวมๆประมาณ 3,500 ถึง 4,000 ต่อวัน ไป 10 วันก็คูณไป ไป 20 วันก็คูณจำนวนเงินตรงนี้ไป มันก็จะเป็นวงเงินคร่าวๆที่เราควรจะมีอย่างน้อยในบัญชี ย้ำนะคะ อันนี้คือวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ไม่ใช่วีซ่าเยี่ยมเยียน วีซ่าเยี่ยมเยียนก็จะมี detail ที่แตกต่างกันออกไป ใครสงสัยเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าเยี่ยมเยียนก็มาทิ้งข้อความไว้ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวอาจจะทำเป็นแยกเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนอีกอันนึง